โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะฮะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ใน part ที่ หก แล้วนะครับผมน่าจะเป็น part ที่ หก จริงๆนั่นแหละ ไม่รู้อะจำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้จำเลย <laughs> โอเคผมหลังจาก part ที่แล้วนะฮะ เราได้เสียเพื่อน ไปหนึ่งคนนะครับผมนั่นก็คือแจ็คกี้ที่นั่งอยู่บนรถณตอนนี้นะครับผมก็ไว้อาลัยให้กับแจ็คกี้เป็นเวลา สาม วินะฮะ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับผมไปเราไปทำ quest กันต่อเลยนะครับผม <laughs> ขอโทษนะแจ็คกี้ เดี๋ยวเราจะแก้แค้นแทนนายให้นะฮะ โอเค ไป ขับไปครับผม มันบอกว่าให้ไปที่ห้อง สองศูนย์สี่ ตรงนี้มีเพียบเลยของขออนุญาตนะฮะ เก็บอะไรได้ ผมก็ขออนุญาตเก็บทั้งหมดก่อน แล้วค่อยไปดู quest กัน แต่เท่าที่ดูแล้วไม่มีอะไรให้เก็บเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ เคาะประตูครับ ปักปักปัก เงียบ
Let me.
ให้ฉันเข้าไป ใจเย็น
He waiting.
เขารออยู่
W N S, N fifty-four, even the pirate networks.
ดับเบิลยู เอ็น เอส เอ็น ห้าสี่ แม้แต่สำนักข่าวเถื่อน
You blowing up everywhere.
เธอนี่ดังไปทั่วเมืองเลยนะ
And the Jackster, he out in the car?
แล้วหนุ่มเจ๊กเออหนุ่มแจ็คอยู่ไหน บนรถเขาตาย แล้ว
Yeah, he's there. Dead.
เสียใจด้วยนะเพื่อน
Condolences, friend. And the relic.
แล้วลีลิกล่ะ ลีลิกอยู่นี่ ไม่ได้กลับมาแล้ว เอานี้ แล้วกันนะฮะ
No such luck.
Hmm.
อืม
That's one piece of good news.
นั่นถือเป็นข่าวดี
Good news.
ข่าวดีเหรอ
Saburo Arasaka,
ซาบุโร่อาราสกะตายแล้ว
dead.
แกรู้ไหม ว่า
You got any notion of the shit you pulled me into?
แกพาฉันไป เจอเรื่องอะไร
You off the fucking emperor!
แกฆ่าจักรพรรดิ
His Majesty!
จักรพรรดินะโว้ย
Anyone with so much as a pinky toe dipped in this mess is as good as dead!
คนที่มี ส่วนเกี่ยวข้อง กับเรื่องนี้แม้แต่ ปลาย ปลายตีน อ่า ยังไอ้นี่เลย อะไรเนี่ย เราต้องออกจากที่นี่กับ แกเป็นคนพามา เจอเรื่องนี้
You're the one who got us into this mess!
อืม
Let's start with your prep work!
เริ่มจากการ เตรียม
You had no idea Saburo Arasaka would be at the hotel?
การของแกเลย หมาก็เห่าดีมาก
I don't have access to his personal fucking schedule.
<laughs> ขออภัยด้วยนะครับผม
And besides, nobody asked you to kill the old man.
ถ้าเสียงหมาเห่า เข้า
That wasn't us!
ไม่ใช่พวกเราด้วย ซ้ำ
No shit. Tell that to the soccer ninjas they send after you.
ไม่ใช่ เหรอ ไปบอก กับพวกนินจาของอาราสกะสิ
All right, settle down.
เอาล่ะ ใจเย็นๆ
Gotta be tactical.
เราต้องวางแผนกันหน่อย
New place, new identity.
หาที่อยู่ใหม่ชื่อใหม่
But first,
แต่ก่อนอื่น
your face
หน้าเธอ
got blood all over.
มีแต่เลือดเต็มไปหมดเลยนะ
Bathroom's there.
ห้องน้ำอยู่นู่น
Go get yourself cleaned up.
ไปล้างหน้าก่อนสิ เฮ้ย จำไว้เลยนะ เด็กเตอร์ ฉันจะกระทืบแกแน่ อืม เลือดมาจากไหนวะเนี่ย ทุบกระจกกับล้างหน้า ทุบไปก่อน ระบาย ระบายอารมณ์ก่อน เฮงสวยเอ้ย อืม ไม่ใช่ อันนี้ผมเติมเอานะ ถึงเราจะโกรธแค่ไหนนะฮะ เราก็ต้องล้างหน้าให้มันดีๆซะก่อน เออ โอเค ถอยออกจากกระจก ออกจากห้องน้ำ
All right then.
อ้าว มาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ย ต้องไปอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอ ต้องมีซัมติงใช่ไหม ฮะ อ่ะ นั่นไง เอื้อ ส้นเตง
Can't risk it, V.
ฉันเสี่ยง ไม่ได้
Remember our first convo?
อ๋อ จำที่เราคุยกันได้ไหมว่าจะ
Seems I've chosen the quiet life after all.
เลือกชีวิต ที่สุขอ๋อ มันจะเลือก
No blaze of glory for me.
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้พูดเลย Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ฮะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่านี่คือไต่ภาคเหรอ เพิ่งโลโก้เพิ่งขึ้นก็แสดงว่าจบบทที่เรานำเอาไว้แล้วเหรอ เอออ่า อะไรวะเนี่ย ช่วงหยุดพัก
Hey.
เฮ้ย อะไร The Hammer ยี่สิบ สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม What the
I can't let. Hey, hey, we're chill.
เฮ้ย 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 เคนโนเลฟ จอห์นวิก มาเอง เปิดมา เมาหนักเลยนะ อะไร มีอะไร ฉันแค่ขึ้นมาบนเวทีนะเว้ย โอ้โห จอนนี่
Tonight, I'm...
<laughs> คืนนี้ฉัน
I'm here to say goodbye to all of you.
ฉันมาที่นี่เพื่อ บอกลาพวกแกทุกคน
Money's money, can't fuck around with it.
โอเคฮะ เราไม่คุยอะไรกับใคร ออกไปเลยแล้วกัน
Johnny, wait up.
จอนนี่ รอก่อน
Don't do this!
อย่าทำแบบนี้เลย
You could still change your mind.
นายยังเปลี่ยนทันนะ
Sounds like something you'd do. Know why? Because you've always been a fucking pussy, Kerry.
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะนายมันขี้ขลาดไง เคลลี่
Offer you one piece of advice, for old time's sake.
ฉันจะให้คำแนะนำอย่างในฐานะ
Stop being one.
คนคุ้นเคย ห ยุดทำตัวอะไรนะ
Time to bring on the future.
อืม สักอย่างหนึ่งนะฮะ โอเค
You're late!
นายมาสายนะ ลกเหรอ อ๋อ เธอโกรธอยู่เหรอ ให้ตายสิ กับ อ่านี้แล้วกัน
Love it when you're mad.
Gets my southern blood pumping.
ชอบเวลาที่เธอโกรธจัง
Or I change my mind.
ขึ้นมาได้แล้ว <laughs> โอเค โอ้ย frame rate ตก
Get us in the air!
ขึ้นไปได้แล้ว เอา เอานี่ใส่ไว้ ห้ามถอด เข้าใจไหม โอเคครับผม ตอนนี้เราถึงดาดฟ้าแล้วนะฮะ
Target range acquired.
อ่า ถล่มมันซะ ยิงเป็นไหมเนี่ย โห มองไม่ค่อยเห็นเลย ไม่เห็นแม่นเลย ไอ้นี่ยิงปืนเป็นปะนั่นไง พูดปั๊บ นก อ่ะ โอเค จอนนี่ ใช้ต่อหน่อย ได้เลย ไหนมา โอ้โห เรา เรายิงยังรัวกว่าอีก แสดงว่าหมอนี่ยิงปืนไม่เป็นนะเนี่ย ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ ไปฝึกยิงปืนมาใหม่นะ เออ นั่นแหละ ยิงไป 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 นั่นแหละ เอาให้หมด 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 โอเค นั่นแหละฮะ กาดไปครับผม ปืนไม่มีทางร้อนแน่นอน <laughs> จัดการป้อมปืนก่อน นั่นแหละ หมดยัง อุ้ย ยังเหลือ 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 เป็นไง นี่ล่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่เพื่อนเรานี่หว่า ทำไมมันไม่มาให้ก็ไม่รู้ หมดแล้วมั้ง โอเค หมดแล้ว คว้าระเบิดใช่ไหม
Other access point.
พบจุดเชื่อมต่อของเราแล้ว รีบไปกันเถอะ จอนนี่ ทำตามแผนจำแผนได้
Get the payload on the elevator, arm it,
ไหม เอา เอาทุ่นน้ำหนัก
let gravity do its thing.
ไปใส่ลิฟต์ ติดระเบิด โอ เค
Explosion rocks the foundation, tower crumbles, chaos, screaming roll credits.
ปืนจอห์นวิกเท่นะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่จอห์นวิกดิ จอห์นนี่นะฮะ
Checking in.
ถ้าถามว่าทำไมเขาไม่เอา ไม่ใช้ชื่อจอห์น
Grass green.
จอห์นวิกเข้ามา คำตอบง่ายๆครับผม ลิขสิทธิ์ครับ ไม่มีอะไรมากเลย <laughs> รีบเปิดประตูเถอะ
Mainframe's not
From a chair.
ข้ามเลยแล้วกัน <laughs> ขออนุญาตนะครับ มา ชึบ อือเอ้ย ไม่โดนได้ไงวะ โอ้โห ใกล้ขนาดนี้เราเก็บของไม่ได้นี่หว่า ไม่เป็นไร โอ้โห ห้าพันเลยเหรอ มานี่ สามพัน หนึ่งนัด หนึ่งศพครับผม เออ ฟาด ปืนจอนนี่ แรงดีนี่หว่า ไม่ใช่ธรรมดา เอ้ย กระสุนหมด โอ้โห เท่นะเนี่ย เท่นะเนี่ย สองพัน
She's got it with thimbles, she's
นี่เหรอลิฟต์
pursued it
เรียกลิฟต์มาก่อน อุ้ย เดี๋ยวดี
Johnny.
จอนนี่ ลุยเลย รับทราบ
Bushido two, bomb's name is what?
บูชิโด เร็วเข้า เราต้องไปแล้วปุ๊ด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 อ่า
The Demolitron. We're good to blow.
เสร็จแล้วฮะ ก็ ยิงเคเบิลใช่ไหมอ่ะ ไม่โดน
Get the rotor spinning!
โอเค เรียบร้อย ยังไงต่อฮะ เรื่องอย่างหนึ่งที่ ฉันจะต้องทำ
Not done yet. Still need to feed this to their subnet.
งานยังไม่จบ ต้องใส่เจ้านี่เข้าไป subnet ก่อน What the ฉันว่าแล้วไง
This was never
ฉันให้เวลานายสี่นาที แค่ช้าแค่วิเดียว พอจะไม่รอนาย โอเคนะ
Love you, Spider.
โอเค
Whole world loves me.
ชึบมานี่ มานี่เลย เราช้าไม่ได้ใช่ไหม มานี่ มานี่ เอาพ่นไฟได้ ปืนจอนนี่พ่นไฟได้นะโว้ย เออ การโหลดกระสุนปืนนี่สุดยอดมาก ในนี้มีใช่ไหมเออ เออ เออ เออพ่นไฟไป อืม ยิงไป ยิงไป หัว หนึ่งนัดหนึ่งศพครับผม โอเค ไหน อ่ะ ระเบิด อ๋อ แฟดเต็มหน้าตัวเลย อืม หนึ่งนัด หนึ่งนัด เอาสิ เข้าหัวเน้นๆ โอเค หมดนะฮะ
Closing in on the access.
ใกล้ถึงจุดเชื่อมต่อแล้ว เออ
Slide in.
มันมาเชื่อมอะไรวะเนี่ย เพลงเหรอ
Sweet icebreaker.
สวัสดีทุกคนแปลกใจใช่ไหมล่ะ
Foreign, right? Just wonder if we know anyone who can switch the subnet protocol.
อยากรู้จังว่าพวกเรา รู้จัก คนที่สามารถ อ่า สลับอะไรเนี่ย
Hilarious. You gonna help or
Situation as events unfold.
All set. Now get out of there.
เรียบร้อย ทีนี้ก็ทิ้งได้แล้ว โอเค ไป
They're moving up. Hit the roof quick.
มันให้ลงหรือ ไม่ให้ลงแฮะ มันให้มาทางนี้ โอเค ทางนี้ก็ได้ อ้าว What the โอ้โห อะไรวะนั่นอะ
Shit! That's Adam Smasher!
สวยแล้วนั่น อดัม สแมชเชอร์
Johnny, run!
ตอนนี้วิ่ง ตัดภาพเลยเหรอ
Murphy?
เมอ ร์ฟี่
Door's sealed, but it won't hold for long.
ประตูกันไว้ไม่อยู่หรอก นะ
Run, Johnny. Like the wind.
จอนนี่ รู้แล้วนะ โอ้ ชิต กระสุนหมดพอดีนะเนี่ย
Smash.
Smasher
Told you, Johnny boy.
ก็บอกแล้วไง ไอ้หนูจอนนี่
Told you I'd end you someday.
บอกแล้วไงว่าฉันจะจบชีวิตแกตอนนี้ ตัดแขนไปแล้ว
はい、まだ生きています。
ใช่ เขายังมีชีวิตอยู่
わかりました。向かいます。
เข้าใจแล้ว เรากำลังไป อ่า ที่อย่างนี้ frame rate วิ่ง แปดสิบ <laughs> ขับรถในเมืองวิ่งยี่สิบ
Let us try once more. Your associates.
สุดยอดมาก
Who are they?
ผู้สมหัวร่วม
How did you acquire this material?
ผู้สมหัวของแกคือใคร แก อะไรวะ แกมีวัสดุ อ่ะสักอย่างหนึ่งชักมันเถอะ
Gonna give.
ฉันรู้จักไอ้
Hey, Gramps.
เฮ้ย ไอ้แกฉันรู้จักแกนะ
I know you. 外せ。
ไปซะ
直接話をする。
ฉันอยากจ้องตาเขา แน่ จะจ้องตาทำอะไรหรือเปล่านะ <laughs> อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่แคร์ให้ตายสิ เรียบร้อยไปซะแล้ว
Gone. めろ。
เริ่มได้ เริ่มอะไรเหรออ่า เข้าไปหาคนแปลกหน้า นี่เหรอคนแปลกหน้า เอ๊ะ อย่าหนีเราสิ คนแปลกหน้า หายไปแล้ว อ่าฮะ ที่นี่มันตึกอาราสกะเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว จำได้ครับ จำได้ ไหน ไม่หนีแล้วใช่ไหม สกิดอะ สกิด นึบ Who are you?
And you? Who are you?
และแกล่ะ แกเป็นใคร ซะงั้น อ๋อ เสียงบาดแก้วหู รีบูตระบบ วินิจฉัย ไซเบอร์แวร์ ระบบรักษาความปลอดภัย โหลดระบบเรียบร้อย ลุกขึ้น โดนยิงหัวเรายังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย อ่ะ รีบ รีบขยับมาออก ออกมาลูก เออ เออ ช็อต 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 ตัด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  โอเค มันได้คานออกไป ลานทิ้งขยะเทศบาลปี สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ซ้ายขวา อะ ไม่นะเด็ก มึงตามมาเก็บงานขนาดนี้เลยเหรอ อ่า โห โดนลากมา เดี๋ยวนะ ไอ้ที่มากับเด็กนี่ใคร เฮ้ย ไอ้นี่มัน ที่อยู่กับไอ้นั่นนี่ใช่ไหม
Ugh, heavier than she looks.
เออ ตัวหนักกว่าที่คิดนะเนี่ย
Now, listen, dog.
เอาล่ะฟังนะ เพื่อน ยาก
I have done exactly what you asked.
ฉันทำตาม ทุกอย่างที่นายบอกแล้ว คราว นี้เรามาลอง
So let's you and me figure this.
อัด <laughs> ชิบหายแล้ว
うん。
ทาคา ทาเคมุระ อ๋อไอ้มือขวาของไอ้นั่นนี่พ่อมันนะ
荒坂様、お父様の殺害犯を
พ่อไอ้ ไอ้ ไอ้ที่มันฆ่าน่ะ
この女で間違いありません。
เป็นเธอจริงๆแน่นอน
はい。
ครับ
いちじかんごには着くか。
เวนเอ้ยกลับ อะไรวะ
Quiet.
เงียบไปซะ อึด <laughs> What the โอ้โห รถสุดยอดมาก มองหน้าหาเรื่องตบเลยดีไหมนี่ อะไร
くそ、
ตัวเหม็นเป็นบ้าเลย
ひどいね。
แน่นอนสิ นี่มันกองขยะนะ เฮ้ย จะให้หอมได้ไง เออ อือหือ สว่าง
You hear me?
ได้ยินฉันไหม ฉันต้องการความช่วยเหลือจากแกนะ อืม จากเรานี่แหละ เอานี่ อ่ะ ใช้ใช้ใช้หน่อย ใช้หน่อย อือ แทงนมตัวเอง <laughs> เออ เกิดอะไรขึ้น โดนยิงเหรอ เอ้ย เอ็น เอส พี ดี แน่นอน ไอ้พวกบ้าเอ้ย อุ๊ย นั่นไง ทำไมไม่ปิดหลังคาล่ะเฮ้ย หรือว่ารถคันนี้ไม่มีหลังคา เป็นไปไม่ได้นะ เอาปืนไป แหม ไม่พูดอะไรส่งปืนให้เฉยเลย อื้อ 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 บอกเลย บอกเลย ยิงปืนแม่นมากเรา กระสุนหมด อื้อ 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 ไม่ตาย ไม่ตาย อื้อ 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 วอต เอาให้ยิงคันนั้นเหรอ อ่ะ อ่ะ คันนี้ด้วย อ่ะ อ่ะ เอาจริงๆนะ มัน มันคัดซีนยังไงมันก็บังคับแบบนี้อ่ะ เออ <laughs> แล้วให้เรายิงทำเพื่อ อือหือ ทาเคมุระ แกขับรถเก่งมาก รู้ตัวไหมเนี่ย อ่ะ โดดฉากแบบนี้เลยเหรอ มานี่ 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 อู้ เดี๋ยว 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 อ่า ชื่นใจ โอ้ ปืนนี้ยิงสามนัด มานี่ มานี่ เออ ทำไมไม่เบรกตั้งแต่ทีแรกล่ะเฮ้ย ทาเคมุระเอ๋ย อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ ไม่ตายด้วย โอ้โห เดี๋ยวก่อน เออ กระโดด <laughs> กระโดดไปท้องรถทำไมเนี่ย อ้าว ยังอีกเหรอ เออ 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 ยิงมัน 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 เดี๋ยวนี้ เฮ้ย โห ฉากไล่ล่าแบบมันเงียบเกินไปหน่อยไหม เออ ก็กูยิงอยู่เนี่ย เออ คนทรยศ ลงไปจากรถซะ เออ <laughs> ทำไมเราไม่ปิว เราไม่ได้คาดเบลต์ ปวดจิตปวดใจ อือหือ แบกเราลงมาจากรถ ดีๆนะเฮ้ย
Don't you dare faint again.
อย่าได้สลบอีกเชียวนะ ดูแล้วนะ
Keep your eyes
ลืมตาไว้ เวนเอ้ย จึ๊บ <laughs>
We both could use medical attention.
เราน่าจะไปหาหมอกันทั้งคู่นะ
Do you know a Ripperdoc
เธอรู้จัก อา
you can trust?
Ripper ดีๆหรือเปล่า Ripperdoc ดีๆ ฉันจำแกได้กับรู้จักอยู่คนนึง เอาเอาเอานี้แล้วกัน ฉันรู้จักอยู่คนนึงอะนะ
We must get to Ripperdoc.
แล้วต้องไปหา Ripperdoc
Quickly!
อย่างไวเลย วิกเตอร์เออวิกเตอร์ด็อกช่วยเราได้นะ เออวิกเตอร์เออ จะช่วยเรารักษาเอง เออ จะรักษาเราเอง
We have to get there somehow.
เราต้องหาทางไปที่นั่นให้ได้ โทรหาใครสักคนได้ไหม ได้เลยโทรหาเดลาเมนครับผม
All right.
ก็ได้ก็ได้ มาสั่งฉันอีกแล้ว
Here's tanking.
ความดันเบื้องต้นล่ะ ระบบประสาทเธอช็อต เธอกำลังจะตาย
Gotta cut my way through the occipital bone.
ฉันต้องผ่าเข้าไปทางหัวกะโหลกท้ายทอยของเธอ
No other way. I know what I'm doing.
มันมีความเสี่ยงนะ ฉันรู้
V, you in there?
วี สลบอยู่หรือเปล่า โอ้ย หัวฉัน คลินิกของวิกเตอร์ปี
How you feeling?
สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เวลา สิบแปดจุดเก้าศูนย์ อ่ะอ่ะ
I don't know, Vic.
ไม่รู้สิวิก
My ears are ringing.
หู ได้ยินเสียงตลอด
And then I'm seeing shit.
แถมมองไม่เห็นอะไรเลย
These
ภาพหลอนพวกนี้
hallucinations, describe them to me.
ช่วยอธิบาย ได้ ให้ฉันฟังได้ไหม
Blinding lights.
แสงจ้า
It's loud.
จนมองไม่เห็นอะไรเสียงดังมาก
I'm on stage.
มันอยู่บริเวณเวทีและ
Almost breathe.
อะไรเนี่ย
I'm so damn full of
แทบหายใจไม่ออกเลย อืม
hatred.
มันเหมือนจริงมาก
Dream.
You weren't dreaming, V.
อืม วี
Those were memories.
เธอไม่ได้ฝัน ภาพที่เธอเห็นอ่า
There's a personality construct on that shard.
ชิป นั่นมีโครงสร้าง ของ
Dreams you had
อะไรเนี่ย
were from his past.
ลักษณะนิสัยอยู่ อ๋อ จะเป็นไปได้ยังไงกับ นายบอกสิ่งที่รู้มา มาก่อนสิใช่แล้ว
Hey, Johnny Silverhand
จอห์นนี่ซิลเวอร์แฮนด์
had his crowning moment about fifty years ago.
เขาโด่งดัง มากๆเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้ว
A H Q bombing.
เคยได้ยินเรื่อง เหตุระเบิด
Heard of it?
อ่า ศูนย์อาชญาการ
It's his doing.
ศูนย์บัญชาการ
People say he was buried under the rubble.
ของอาราสกะไหม ฝีมือของเขานั่นน่ะ อืม ยังไงก็ตาม
Anyway,
นั่นไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอกนะ
that's not what's important right now.
ตอนนี้ ไบโอชิปนั่น พูดง่ายๆ
Basically a bomb.
มันคือ มันคือระเบิดที่จุดชนวนไปแล้ว
Fuse lit already.
เธอเหลือเวลาอีกไม่
You don't have much time left.
มาก
Much
อย่างมากก็ สองสาม อาทิตย์ What the จิตสำนึกของ
life.
ซิลเวอร์แฮนด์
Construct is overwriting your consciousness,
กำลังแทนที่ การรับรู้ของ
gradually taking over your body until
เธออยู่ ค่อยๆยึด ร่าง
one day you...
อ๋อ ค่อยๆ ไอ้ซิลเวอร์แฮนด์นะ ไอ้จอนนี่กำลังจะยึดร่างเราอะไรประมาณนั้น
V.
โอเคครับ ผมสรุปให้สั้นๆเลยก็คือ จอ ห์นนี่ซิลเวอร์
You're asking too much from an old-timer like Vic.
แฮนด์กำลัง จะ อ่า ค่อยๆ มาควบคุมตัวเรานะฮะ
Come on, V.
อืม แค่นั้น แหละ
Let's get you home.
<laughs> คุยกันตั้งนานสรุปให้สั้นๆ <laughs> เออ มันก็ดีไหมล่ะ แต่ส่วนรายละเอียดยิบย่อยนั้น ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องไปเล่นเอาเองนะครับผม เกมดีเฉพาะกลุ่ม <laughs> ใช่
And then he died.
ผมใช้คำว่าเกมดีเฉพาะกลุ่ม นี่ยาของเธอไหน
Here, got some meds for you. Omega blockers.
Omega Blocker Blocker
Taken regularly,
ใช้ให
keep things from progressing too quickly.
้ อ่า ใช้เป็นประจำจะช่วย อ่า
Also, they should keep that guest of yours calm,
ลืมเหรอ อะไรประมาณนั้น
quiet.
อันนี้
Pseudoendotrizine's from me.
ซูโดเอน
Effect will be opposite.
โดทิ
It'll speed things up.
ซิน โอ้ โห
Free the demon, so to speak.
ผลที่ ตรงข้ามจากยาเมื่อกี้ เอาไว้ปลดปล่อยปีศาจออกมา โอเค เท่านั้นก็ พอฮะ
Gotta lie down.
ง่ายๆคือสีน้ำเงินคือยาระงับประสาท สีส้มคือยาปลดปล่อย <laughs> แค่นั้นเอง
Here,
เอานี่
got one more thing for you.
ฉันมีอย่างหนึ่งที่อยากจะให้เธอนะ
Vic pulled this out of your skull.
วิกดึงไอ้นี่ออกมาจากหัวของ เธอ
A lucky charm?
เครื่องรางนำโชค ใช่เหรอ คุยเรื่องแจ็คก่อน
Misty, wait.
เดี๋ยว มิตตี้เออ
Um,
คือ เรื่องแจ็คกี้
about Jack.
เขาเป็นเพื่อนสนิทของฉัน ฉันเสียใจจริงๆ ที่เขาจากไปแล้ว อัน นี้แล้วกัน
I'm so fucking
เขาเป็นคนดี
Don't worry.
เขาสร้างความประทับใจให้ใครต่อใครมา
He'll be around.
หลายคนแล้ว
sure you'll be all right.
แน่ใจนะว่าเธอ ไหว
I'll be fine.
ฉันยังไหว ชีวิตเรานั้น
Much more powerful than death.
ทรงพลังและงดงาม โอ้โห
But right now, you need rest.
แต่ตอนนี้เธอต้องพักก่อน นะ นอนได้แล้วขอร้องละ
So please sleep.
อะ
Gotta get out of here, understand?
ออกมาจากที่นี่สักที เออ ออก มาจากขยะสัก
And I'll kill anyone who gets in my way.
ที ฉันจะฆ่าทุกคนที่ขวางทางฉัน
You
รวมถึงแกด้วย
Need a smoke. Where'd you stash yours?
ต้องการบุหรี่ เธอเก็บของเธอไว้ที่ไหน What the โอ้โห ดนตรีสุดยอดมาก ฉันไม่สูบบุหรี่กับทุรีอะไรล่ะ ฉันไม่สูบบุหรี่กับ เข้ามาได้ยังไงเนี่ย เออ เนี่ย
Where did you even come from?
นายมาจากไหนกัน
How are we even talking?
แล้วเราคุยกันได้ยังไง
How the fuck should I know?
ฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
The fuck kind of droid toy are you supposed to be?
เธอนี่มันของ เล่นประเภทชั้นประเทศไหนกันเนี่ ย
Fucking ghost off!
ออกไปซะ อะ
Who you work for? Start talking!
เธอทำงานให้ใคร
Fuck.
เชี่ย
Fuck.
เชี่ย <laughs> เชี่ยแล้วเชี่ยอีกเออ อะไร
Fucking chip.
ไอชิปเฮงซวยนี่
Rip the thing out myself.
ฉันจะดึงมันออก เอง
No, wait!
อย่า เดี๋ยวก่อน เออ ลุกขึ้นมาวี นั่นแหละ
I'll take control.
เดี๋ยวฉันควบคุมเอง อืม
I'll find a way.
เดี๋ยวฉันหาทางเอง
You hear me?
ได้ยินฉันไหม
You never, asshole.
อย่าได้เจอกันอีกเลย ไอ้เวร
Not like that!
อย่าทำแบบนั้น
Stick some iron in your mouth
เอาปืนยัดปากแล้วเหนี่ยวไกจะไม่ดีกว่าเหรอ
I can feel it. Our minds
ฉันรู้สึกได้
touching.
ความคิดของ เรา
I'm like mold on fruit, creeping into you.
ฉันเหมือนเป็น เชื้อรา
Nothing I can do about it.
บนผลไม้
You hear me?
แกได้ยินฉันไหม
I'd puke if I fucking could.
ฉันอ้วกแน่ถ้าฉันทำได้
It's just a copy of the engram. I'm out there somewhere.
ก็แค่ อ่า สำเนาของแอนแกรม
Gotta be.
อย่ายุ่งกับฉัน ออกไปจากหัวสิโว้ย
A bullet to the fucking brain!
ได้ยินใช่ไหม อีเวน โอ้โห ด่ากันแบบนี้ไม่ต้องให้นี่ก็ได้มั้ง เฮ้อ เวนแท้ๆ โอเคผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ